ก็เดี๋ยวจะบินตรงเชียงรายนะครับ เพื่อไปงานนะครับวันเกิดนะครับของครูบาอริยชาตินะครับ
ขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณพระภาวนารัตนญาณวิ ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต เป็นองค์ประธานในการจุดเทียนบูชาฤกษ์
ขณะนี้เวลา 5:45 น.บรรยากาศณสถานที่โรงแรมแห่งนี้ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไป วัดแสงแก้วไปเชียงรายนะครับ วันนี้ก็วันที่ 8 นะครับวันเกิดครูบาในวันที่ 9 นะไปตามมาครับไป ขึ้นเครื่องบินกันไปเลย นะครับตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะบินตรงเชียงรายนะครับ เพื่อไปงานนะครับวันเกิดนะครับของครูบาอริยชาตินะครับ แล้วมีพอดีผมมีงานไหว้ครูนะครับ ของสยามรวมใจเชียงรายด้วยนะครับ น้องได้เชิญมาให้ไปร่วมงานก็ไปร่วมงานด้วย แล้วก็จะไปต่อที่วัดแสงแก้วเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอที่เชียงรายเดี๋ยวจะพาไปไหนเดี๋ยว จะไปถ่ายภาพสวยๆดูครับไป นี่ ไปร้านบูธมาบอกอะไรนะ ประจุลบเคยซื้อตามเน็ตมาก็ไม่ค่อยมั่นใจ พออยู่ในร้านขายยาปุ๊บเรารู้สึกมั่นใจ โอเคเดี๋ยวเราเข้าเกตกันเข้าเกตแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเครื่อง เดี๋ยวเราเจอกันที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายครับอีกประมาณชั่วโมงกว่าครับเราจะไปเจอกันไป เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงที่จังหวัดเชียงรายนะครับเพิ่งลงจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับอันนี้เราก็มี โชเฟอร์จำเป็นนะครับตีรถจากกรุงเทพเพื่อจะมารับผมที่เชียงรายนะเป็นไงโชเฟอร์ผมเป็นไง
เป็นการลงทุนที่คุ้มทุนมาก
โอเคไหม คุ้มมากคุ้มมาก
ภารกิจ อะไรนะ
ภารกิจติดตามผู้นำ
ติดตามผู้นำ
ไป อันนั้นเจ้าของรถครับขับนี่ อันนี้ผู้ติดตามดูดิ โอ้โหไปเถอะ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่ไว้ใจใครไม่ได้ต้องให้มาดักรอที่นี่เลยนะครับขับมา3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับไม่ถึงเนี่ยเมื่อกี้ขับมาครึ่งชั่วโมง
โหยหา ความรักความเมตตา
เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปงานมูลนิธิออกจากงานมูลนิธิก็จะแวะไปที่ครูบาวันนี้เขาน่าจะมีการหล่อพระเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของครูบานะครับพอพรุ่งนี้เสร็จภารกิจเราก็จะกลับเลยอ่ะจะไปไหนกันบ้างในวันนี้เจอกันครับบาย อันนี้ก็มาถึงที่มูลนิธิสยามเชียงรายนะครับ มาร่วมงานประจำปีของสยามเชียงรายนะครับ ก็จะมีพิธีนะครับ ก็ร่วมบุญกันนะครับ เดี๋ยว กำลังจะเริ่มพิธีนะครับ เดี๋ยวไปดูพิธีแล้วกัน
ณ การบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า จะขอสัพนุญาตพระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าทางใยกลาตากะลีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอเดชะบารมีแห่งพระแม่ธรณีเจ้าจงได้โปรดเกตเมตตาให้ข้าพระพุทธเจ้าจัดตั้งโรงราชบัลลังก์พิธีการศาลพระเกย
อ๋อครับ
สุจิตามหาราโภโอพระอินทาราชาธิราชาอุปทาวายจา
เสร็จแล้วครับเสร็จงานแล้วเดี๋ยว จะต้องไปต่อไปงาน
เอยราภานายพรหมมิสามิ
หล่อพระประธานเงินนะครับ
กายอาคัจฉันตุ
หน้าพระพักตร์ทองคำที่วัดของวัดแสงแก้วนะครับวัดครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับวัดแสงแก้ว
ปุจติปิปายาวิปายตุสวาหสวาหายสัพพะอุปาภา
ก็เดี๋ยวเราไปกันนะครับเพราะตอนนี้
วนาสายสุขวันทโกโหตุอายุวัฒโน
เสร็จภารกิจตรงนี้ละ นี่เราเป็นงานไห
สุขพลังอัมหากังรักปักตุสวาหะ
ว้ครูไหว้ประจำปี อ่ะไปเราไปกันไป เมื่อกี้เข้าไปเจอครูบามาแล้ว ทำน้ำเต้ามาแจกครูบานะสวยเดี๋ยวจะไปแจก FC ด้วย เดี๋ยวจะไปแจก FC ด้วย แล้วก็เดี๋ยว เขาจะหล่อพระกัน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาหล่อตอนไหนไปดูพิธีกัน ไป
ท่านตัว สาธุ อาจารย์เอี่ยมอยู่ไหน จึงใคร่ขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณพระภาวนารัตนญาณวิ ครูบาอริยชาติอริยจิตโต เป็นองค์ประธานในการจุดเทียนบูชาฤกษ์และจุดเทียนธูปหน้าเครื่องสักการะบูชา เพื่อที่จะได้เริ่มพิธีการณกาลบัดนี้ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ในสถานพิธีมณฑลเททองหล่อ เทวดาเนาอยู่ในพระสุธา พฤกษาอรัญญบรรพตและคามนิคมชนบทนครราชธานี ทั้งทวยเทพที่สถิตณทวีปน้อยใหญ่และอากาศสัตว์เนาในสวรรค์
ตอนนี้เข้าที่พักแล้วนะครับกำลังมาติดต่อห้องพักก็ โรงแรมเต็มทั้งหมดนะเจองานครูบาเข้าไปในโรงแรมเต็มทั้งหมดแล้วโทรมาจองเนี่ยเขาไม่รับจองเลยนะครับก็เลยต้อง walk in เข้ามานะครับ walk in เข้ามาก็มาเจอที่โรงแรมอะไรเนี่ยเบเวอรี่บาโลนี่บาโคนี่ฮิลบาโคนี่ฮิลอยู่แม่สวยเนี่ยแหละสไตล์เหมือน อันจริงๆนะสไตล์เหมือนแบบ ถ้าในมุมผมว่าคล้ายๆยุโรปอ่ะเหมือนเนี่ยเหมือนเวลอ่ะผมบ้านจะเป็นอย่างเงี้ยตะไคร่ตะไคร่อย่างเงี้ยตรงสไตล์แบบนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าห้องเขาเป็นยังไงนะยังไม่เคยมาพักที่นี่ นะครับแต่ก็ตกแต่งสวยงามพื้นที่ โอโถกว้างขวางนะครับอยู่บนเนินเขาริมถนนเลยเช้าก็น่าบรรยากาศดีนะพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปแต่เช้าไปงาน ถวายมุทิตานะครับกับครูบาอริยชาติอริยจิตโตเนาะ ก็วันนี้ที่เราไปร่วมงานมาเช้านะหล่อพระประธานนะก็โอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็คนศรัทธาถอดสร้อยถอดแหวนถอดหลอมเป็นทองเป็นหน้าพระ โอ้ได้บุญไงอิ่มบุญนะโอเคเดี๋ยวเข้าห้องพักแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันครับร้านอาหารครับ ไปกลับเดี๋ยวแวะเข้าไปหาครูบาอีกรอบหนึ่งเมื่อกลางวันคนเยอะมากแต่ตอนนี้เราไปอีกรอบหนึ่งไป
พุทโธสัพพัญญุตายาโนธัมโมโลกุตตโรวะโรสังโฆมัคคาภาลโตจะอิเจตังรัตนังอนุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัฏฐวาอันตรายาจนะสันตุ
นี่เราขอต้อง
โนในภวะสงสารก็ปฏิสันฐาน
ยังไม่เสร็จพิธีนะแต่เราขออนุญาตกลับก่อนจริงๆแล้ว
จึงสันธาอามามาเจ้าก็เสด็จขี่ม้ากันทกะไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำพระแก้วเมล็ดนาทัพเกศา
เมื่อสักครู่เนี่ยที่ไปจุดเทียนเบิกฤกษ์หน้าพระเนี่ย ก็ไม่ได้ เตรียมตัวตอนแรกกะว่าจะมาหาครูบาเฉยๆนะตอนนี้เขามีพิธี จดชื่อไปให้เราไปจุดก็
บวชแล้วรวดวันเป็นธรรมไม่ได้ใจถ้าผ่านในอุปสาเป็นพระราชเมืองนานที่ได้จะนมา
โอเคแต่ก็ เดี๋ยวต้องไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าผมจะพามาใส่บาตรครูบา พามาเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยมาได้ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดครูบาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใส่บาตร
รวดพลังพญาสัพพัญญูตัญญาในนางปนังกาแก้แก้วอภิ
นะโอเคไปวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ ขณะนี้เวลา 5:45 น.บรรยากาศณสถานที่โรงแรมแห่งนี้ ก็มีอุณหภูมิที่ 16 องศา หมอกหนาเป็นบางกลุ่ม โอ้ย โหเครื่องทำน้ำร้อนนะสู้อากาศไม่ได้อ่ะ รับประกันเลยว่าในนี้ทุกคนอาบน้ำหมด อาบน้ำใช่ปะ อาบน้ำใช่ปะ เปิดครึ่งชั่วโมงไม่มีความอุ่นเลย
ล้างหน้ายังชาเลย
โอ้ควันออกปากเลย ไอ้บอยอาบน้ำดิไอ้บอยอาบน้ำใช่ปะ ยอดเลยอ่ะ
อาบเมื่อวานแล้ว
ไปเรากำลังจะไป ใส่บาตรนะไปใส่บาตรครูบาท่านได้จำวัดน่าจะมาตีหนึ่ง เมื่อคืนน่ะเขามีงานทั้งคืนนะ แล้วท่านน่าจะตื่นมาตีสี่อ่ะ เพื่อมาเบิกเนตรพระ อะไร
นี่เป็นหมอกเลยนะ เนี่ยเป็นหมอกเลยนะ
นี่หนูจะติดตายอยู่
เหรอ ไปสร้างความปั่นป่วนกัน
โอเคพร้อมแล้วครับ
ไป
นังอัญญาพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังอิเตนะนังอัญญังธัม โมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตจยมังคลังนาทิเมสร สังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตจยมังคลังขีนังปุรานังนวังนันติสัมภวังเวรัตติตายาติเกภวัสมิเกขีนา วิโรติจันดานิปันติ ยะถายัมมานิโมอิตัมเมสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัติโหโตสัพพะโลกาวินิมุตโตสัพพะสันต
วันนี้ฝากท้องที่วัดครับ ฝากท้องที่วัดเป็นเด็กวัดสักวัน เด็กวัดเก่าผมเด็กวัดเก่า กินได้ พอกินอาหารถาดนะนึกเหมือนอะไรป่ะเหมือนตอนเลี้ยงสืออะ กินข้าวโรงเรียน กินด้วยกันนะหิวดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัง
ก็อนุโมทนากับโยมพี่ด้วยนะ สาธุแต่ช่วงนี้ พอดี สถานการณ์โควิด เขาเลย ขอให้ แจกจ่ายรายวัน ก็ วันนี้ก็จะ
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตตังอโหสิกัมมังปีละอันจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดี สดีอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดแห่งตนตัวสมณะศรัทธาผู้ข้าอายุวัฒนะ มงคล 41 ปีอุปากามิงจุจอดลอดถึงเติงตานแก่ท่านเจ้า สมณะศรัทธาอันมีท่านพระครูปลัดธนพลขันติวโรรองเจ้าอารามาธิปติวัดแสงแก้ว
เสร็จสิ้นภารกิจครับก็จริงแล้วเขามีงานต่อนะแต่ว่าผมอาจจะต้องขอเดินทางกลับก่อนเพราะเดี๋ยวไม่ทันเครื่องนะครับก็ อิ่มบุญโคตรอิ่มบุญเลยมาครั้งนี้ นะครับได้เจอโหหลายสิ่งหลายอย่างได้ทำงานได้ทำบุญแล้วก็ได้ถ่ายรูปได้ถ่าย วิดีโอได้ทำคอนเทนต์นะไปเผื่อเพื่อนๆ เป็นทริปบุญจริงๆนะผมกล้าพูดเลย ดูความยิ่งใหญ่ของ วัดแสงแก้ว ที่สุด ที่สุดนะครับเดี๋ยวเจอกันครับอีกทีเศรษฐีแสนล้านครับไป
อายุเท่าไหร่หลวงปู่ 95 ครับ 95งวดนี้เลยนะหลวงปู่ งวดนี้เลยนะ งวดนี้เลยนะ โยม สาธุ หลวงปู่สุดยอดแล้วเป็นพระวิปัสสนาจารย์อันดับหนึ่งของที่นี่พรรษาเยอะที่สุดในเชียงรายแล้ว พรรษาเยอะที่สุดในเชียงรายนะหลวงปู่ไม่มีใครเกินหลวงปู่แล้วนะ วันก่อน
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม